ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 600 วัตต์นะครับ อาการก็คือ error ไม่ run นะครับ ก็ ส่ง พัสดุมาก็ มีอาการปีก คีบด้านล่างงอเล็กน้อยนะครับ ขนส่งน่าจะโยนแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะไม่ได้เสียหายมากนะครับด้านนี้ก็งอนิดนึง เดี๋ยวดัดกลับได้ตรงนี้นะครับ ก็อาการ error ไม่ run นะครับเดี๋ยว แกะกันดูเลย นะครับ มอสเฟตน่าจะช็อตนะฮะทางฝั่ง AC ก็ พอแกะมานะครับ จะเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณ opto นะฮะ ก็คือมีรอยช็อต ดำบริเวณ opto ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็วัดฟิวส์และฟิวส์ขาดนะครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่ามีมอสเฟต ช็อตด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวแกะตัวบอร์ดออกมาวัดดู คราวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เสียหายนะครับ <coughs> MOSFET ฟิวส์ opto นะฮะ แล้วตัวนี้เป็น ผมจำชื่อเรียกไม่ได้แล้วนะครับ ไม่แต่ยังไม่มั่นใจนะฮะว่ามันเสียหรือเปล่ามันอาจจะแค่ ดำเพราะว่าตัว opto มันช็อตนะฮะ อันนี้จะเป็นจุดที่เสียหายนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเช็ค บริเวณจุดที่เสียหายนะครับว่ามันมีลายปงลายปริ้นขาดด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ ตัวใหม่มาเปลี่ยน เดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่ช็อตเสียหาย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี opto นะครับมีฟิวส์มี MOSFET นะครับในส่วนตัวนี้เป็น varistor ก็ ไม่ช็อตนะครับตัวนี้ ครับ เมื่อเราเปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง AC นะครับขั้นตอนต่อไปก็ต้องวัด รูปคลื่นสัญญาณ นะครับ ทาง AC นะฮะวัดที่ MOSFET ทั้ง4ตัวนะครับดูว่าสัญญาณ รูปแบบสัญญาณปกติหรือเปล่านะครับ นะครับผมก็จะเริ่มวัดจาก MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET ตัวนี้เป็น MOSFET ตัวที่ช็อตนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะฮะก็จ่ายไฟ AC เข้าวงจรนะครับ ดูรูปแบบสัญญาณนะครับก็เป็น สัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.3 ก็สัญญาณปกตินะครับเราก็วัดทั้ง4ตัวนะครับ ว่าสัญญาณมันปกติทุกตัวหรือเปล่า นี่นะครับตัวที่2ก็ปกตินะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็ปกตินะครับ ตัวที่4นะครับ โอเคนะครับตัวที่4ก็ปกตินะครับ อันนี้สัญญาณปกติทั้ง4ตัวแล้วนะครับ ก็ ในส่วนอื่นก็ไม่มีการช็อตนะครับเพราะว่า ผมจ่ายไฟ AC ผ่านหลอดที่เป็นโหลดนะฮะถ้ามันช็อตหลอดไฟก็จะติดนะครับแต่ว่า จ่ายแล้วจ่าย AC เข้ามาแล้วหลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็ลำดับต่อไปทดสอบนะครับก็จะทำการทดสอบรันดูว่ามันจะสามารถรันได้หรือเปล่านะครับ โดยการจ่ายไฟ AC 42 โวลต์นะครับ กระแส 3 แอมป์ จ่ายไฟ DC 42 โวลต์กระแสที่ 3 แอมป์นะครับเพื่อทดลองรันดู อันนี้จ่ายไฟ DC เข้าตัวกริดไทแล้วนะครับ 42 โวลต์ เบื้องต้นลองทดสอบภาค DC ดูก่อนโดยการเปิดสวิตช์ดูนะครับว่า MCU ยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเป็นในลักษณะเนี้ย นะฮะ MCU ก็ยังทำงานอยู่นะครับ โอเคต่อไปก็จ่าย AC นะครับบายพาสหลอดไฟ แล้วก็ทดลองรันดูนะครับผมจ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์กระแสที่ 3 แอมป์นะครับถ้ากริดไททำงานได้ปกติผลิตไฟได้ปกติกำลังวัตต์จะต้องได้เกิน 100 วัตต์นะครับทาง AC ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันจะรันได้หรือเปล่ามันจะผลิตไฟได้ 100 วัตต์หรือเปล่านะครับ โอเคเริ่มรันแล้วนะฮะทีนี้มาดูกำลังวัตต์กันนะครับ ต้องได้เกิน 100 วัตต์นะครับ ขึ้นไปที่ 104 วัตต์นะครับ 102 วัตต์ 102 วัตต์นะครับก็ โอเคนะครับ ตัวกริดไทสามารถผลิต กำลังวัตต์ทาง output ได้ปกติแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวประกอบนะครับเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆกันดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะทำงานได้ปกติหรือเปล่า ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆกันนะครับ แต่ผมจะ limit กระแสที่ 12 แอมป์นะครับ แรงดัน 42 โวลต์ นะครับถ้า grid tie run ได้ปกตินะครับจะต้องผลิตกำลังวัตต์ได้อยู่ที่ ราวๆ380 วัตต์นะครับที่แรงดัน 42 โวลต์กระแส 12 แอมป์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะปกติหรือเปล่า ก็คือผมจะไม่ run เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า grid ตัวนี้มันเป็น grid 600 วัตต์นะครับ ก็ขอ run อยู่ประมาณเนี้ย นะฮะ 12 แอมป์ก็คือประมาณ 380 วัตต์ถ้ามันปกตินะมันจะต้องได้ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคฮะมาดูกัน ครับสูงสุดก็จะต้องอยู่ราวๆ380นะฮะ380นิดๆนะครับ โอเคนะครับได้สูงสุดอยู่ที่389วัตต์นะครับ นะครับก็ แสดงว่ามันทำงานปกติแล้วนะครับผลิตไฟได้ปกติแล้ว นะครับแต่ผมไม่เทสนานนะครับ โอเคนะครับเอาแค่นี้พอเพราะว่า power supply มันมีข้อจำกัดนะครับเราเทสนานเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ก็สำหรับกริดไทตัวนี้นะครับอาการ error ไม่ run นะครับ ก็เสียหายในส่วนของ MOSFET ทางฝั่ง AC นะครับแล้วก็เสียหายในส่วนของ Opto นะฮะ Opto ช็อตนะครับฟิวขาด ตอนนี้จัดการแก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ